ทุกคนนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ด็อกทาวแล้วนะ นี่ ข้าวสวยกำลังถากขนอยู่ เตรียมที่จะ อาบน้ำ นี่ ก็ ข้าวสาก ข้าวสาก นั่นไฟตัวนี้ไฟตัวนี้ ทุกตัวจะใช้แชมพูของข้าวต้มหมดเลย นี่ทุกคน เดี๋ยวมาลองดูกันว่าข้าวสวยแปลงโฉมแล้วจะสวยขนาดไหน
ไหว้ใครไหว้ใคร
<laughs> ไฟไฟ สวัสดีครับก่อนเดียวอยากออกหนาไหว้ก่อนเดียว พระเจ้าสั่งคนรอรออาบน้ำทุกคน แต่รอบนี้ข้าเจ้าจะไม่ได้ลงสระจะอาบน้ำเฉยๆนะทุกคน โยโยโย
อะไรอย่าง
<laughs> รอบแบง
อ้าว จมูกมันจะแดงเหรอลูกอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อยากออกหลาย มาดูข้าวสวยกัน ข้าวสวย สวย ข้าวสวยอาบน้ำครั้งแรกหลังจากตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งท้องนะคะ <laughs> สวยอย่าปีนลูก อย่าปีนอย่าปีนมันจะตก ตั้งแต่ตั้งท้องแล้วก็คลอด นี่ก็คือครั้งแรกที่ข้าวสวยอาบน้ำนะ จ้ะ ก็ข้าวสวยก็ใช้แชมพู ตัวนี้เหมือนกัน กับข้าวต้ม อืม อืม ใจเย็นๆลูก อ่าเดี๋ยวก็ได้ไปว่ายน้ำแล้ว อืมหอมแชมพูไม่สวย แต่หอมมีได้ล่ะ <laughs> ใจเย็นๆลูก ข้าวเจ้าก็ใช้แชมพูนี้นะทุกคน หอมมาเจ้า
หอมไหม
กูรอป้าแป้ง
หอมอยู่เนาะ
เติบหนึ่งอยู่ได้ล่ะ น้องๆ <laughs> เอาน้องอาบน้ำเสร็จแล้วข้าวสวยข้าวเจ้า
เฮ้ย
ข้าวต้ม
หอมเลยลูกหอมจังเลยใช้แชมพูอะไรอ่ะ
ใช้แชมพูอะไรอ่ะ
แชมพูที่พี่ผลิตใช่ไหม
ใช่
อุ้ยทำได้ดีมากเลยอ่ะจะขายก็ไม่ได้ไม่มีโลโก้ไม่มีอะไร ไปบ้านแล้ว
<laughs> ข้าวเจ้า
แม่เนี่ย
เงี้ยวใส่เห็น ก็ได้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 ขอบคุณค่ะ
โอ้มัน
ข้าวสวยก็อาบน้ำนะทุกคน
ไอ้เต้านี้
ข้าวสวยละไม่ได้อาบน้ำประมาณกี่เดือนนะสองสาม
ตั้งแต่ก่อนท้องอ่ะ
ก่อนท้อง
ก็อาบไม่ได้
ประมาณ ประมาณสามเดือนทุกคน
โอ
เฮ้ย
้
ออกมาก่อนลูก
พอพอพอเลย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 
โอ้ยโอ้ยข้าวต้ม
พอเจ้าพอเจ้าพี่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 ดึงออกมาดึงออกมาปาปาพี่จับเลยพี่จับเลย
ไปไปลูกไป
พี่
ข้าวสวยก็สวยแล้ว เนี่ยทุกคน พาข้าวสวยมาอาบน้ำแล้วหลังจากที่ไม่ได้อาบมาสามเดือน
หนูก็น่ารักเหมือนกัน
แล้วก็ข้าวสากข้าวต้มข้าวเจ้า
จริงๆพี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับแค่ช่วยผมเอาขึ้นรถก็พอ นี่แหละคือปัญหาหลักๆลูกผมก็หอมแต่ว่า
คลิปเต็มที่ว่ายน้ำก็ไปดูที่ช่องวุ่นวายสตอรี่นะจ๊ะคลิปนี้ก็ มีแค่นี้
เอา
เอ้าข้าวต้ม
เอาโอ้โห
ไม่ใช่บ้านตัวเองนะเนี่ย โอ้ยพี่น้อง โอ้ยต้ม
แหมเต็มที่ทุกอย่างเลยว่ะชิบหายแล้ว
วุ่นวายมาก
หูลูกดู เอาขึ้นรถก่อนไหม
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มปิดคลิปหน่อยเร็ว ไอ้เฮียเด้อ เขาฉากใช้ชมพูอะไรเขาฉาก
แล้วผมไม่มีแบรนด์ลูก
<laughs> ขายที่ไหน ไม่มีขายค่ะ
มันไม่มีขายด้วย
โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ข้าวต้มมัดด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย